โกคูเพิ่มพลังจนถึงระดับสุดขั้วระดับพลังนั้นทะลุ 117,000 ไปแล้วอยู่สูงกว่าระดับพลังของกัปตันกีนิว 3,000 เมื่อโกคูเพิ่มพลังไปถึง 140,000 กัปตันกีนิวก็ประสาทแดกเขาขว้างก้อนหินขนาดใหญ่ใส่โกคูที่กำลังเบ่งพลังแต่ออร่าของชาวไซย่าทำให้หินสลายตัวกีนิวยังคงตื่นตระหนกจึงโจมตีด้วยดิสพลังงานโกคูก็ขับไล่มันกลับไปหากีนิวและจีด ในที่สุดโกคูก็มาถึงระดับพลังสูงสุดที่ 180,000 โกคูจึงบอกกัปตันกีนิวว่าพวกเราไม่จำเป็นต้องต่อสู้กันและถ้าจะขอโทษโกคูก็จะปล่อยไปกัปตันกีนิวจะไม่ยอมก้มหัวให้ใคร ทางด้านเลดี้เพียงคนเดียวของดาวบลูมากำลังค้นหาดราก้อนบอลเมื่อเธอมาถึงหมู่บ้านนาเมกที่ถูกทำลายชาวนาเมกทั้งหมดถูกฆ่าตายตอนนี้บลูมารู้แล้วว่าสถานการณ์เลวร้ายขนาดไหนและหวังว่าโกคูจะมาให้เร็วกว่านี้ ผู้เฒ่าสูงสุดและเดนเด้ก็สัมผัสได้ว่าเนลกลับมาแล้วผู้เฒ่าไม่พอใจเนลที่ไม่ยอมไปช่วยเหลือมนุษย์โลกเนลต้องอยู่ที่นี่ในชั่วโมงสุดท้ายของผู้เฒ่าสูงสุดเพราะว่าภัยกำลังมา จากนั้นโกฮังก็มองเห็นถ้ำและนักรบทั้งสองก็เข้าไปในนั้นแต่ไม่พบบลูมามีเพียงร่องรอยล้อรถมอเตอร์ไซค์บินได้คุริลินและโกฮังจึงบินไปในทิศทางนั้นผู้เฒ่าสั่งให้เดนเด้ไปบอกรหัสขอพรให้ชาวโลกผู้เฒ่าสูงสุดได้มอบพลังให้เขาในการรักษาเดนเด้ก็รีบพุ่งออกไปโดยเร็วฟรีเซอร์เกือบจะถึงจุดหมายเมื่อเดนเด้บินผ่านไปฟรีเซอร์ไม่ได้สนใจมากนักฟรีเซอร์มาถึงบ้านของผู้เฒ่าสูงสุดเนลออกมาต้อนรับไม่นานนักรบนาเมก3คนก็มาถึงและพยายามโจมตีฟรีเซอร์เนลบอกว่าอย่าทำแต่พวกนั้นยังคงทำและทุกคนก็ปลิวไปกับลมกดของฟรีเซอร์จากนั้นเนลก็บอกฟรีเซอร์ว่าไม่สามารถฆ่าผู้เฒ่าสูงสุดได้เพราะถ้าทำอย่างนั้นดราก้อนบอลจะหายไปฟรีเซอร์จึงตัดผ่านหน้าต่างเพื่อทักทายผู้เฒ่า เนลจะต้องเผชิญหน้ากับฟรีเซอร์เนื่องจากเนลได้รับการฝึกพิเศษและมีพลังมากกว่าชาวนาเมกคนอื่นๆการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้วเนลปะทะฟรีเซอร์แล้วตอนนี้ก็จบลง ชิ้นส่วนหน้าอกของฟรีเซอร์จะเป็นสีดำในตอนที่คุยกับผู้เฒ่าสูงสุดนอกจากนี้กางเกงในยังเป็นสีม่วงอีกด้วย และในถ้ำที่ถูกทิ้งร้างของบลูมาเราจะเห็นรูปของหยำฉา